กินบ่ได้อีก ว่าแล้วเว้ยแต่ละคน
ได้เดี๋ยวไอ้
แรงไม่หูบวช
ไอ้ถึงว่า
คือสิงกินเจ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณหารมั่งมีครับ
คือสิงเรียกซุ่มคือสิง
กินได้หลาย
กินอะไร
รถเสียเกอร์
นี่ใช่นะ
เกิดอุบัติเหตุมาครับ ชนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินเกลือด้วย
คนเมา
เอา
ได้กระจกหน้าใหม่
ใส่ฟิง
ไฟหน้าใหม่ด้วยนะ อืมกันชนใส่ได้ยังไม่ถึงเดือนเลย
เดี๋ยว
เรียบร้อย ได้เคาะไหม
เอ้นี่ห้อยเก่ามันจะตีเลย
ฟาดเคาะไป
ที่บอกนี่ห้อยเก่าที่บอกมันใส่พิษมาแต่ไหนบอก ใส่พิษมาแต่ไหน เนาะนี่ที่บอกห้อยเก่าเนาะ
เป็นยังเอาใส่ในกระทะเอาลูกพี่เนี่ยเขาเงินก็
เอาไปไป
ใส่กระจกหน้าใหม่ครับวันนี้
วิ่งนะครับ
กองเชียร์เยอะนะกองเชียร์เยอะ
อืมกองเชียร์เยอะ
กองเชียร์เยอะนะครับ
ก็กองเชียร์ก็หมดเบียร์ไปหลายขวดแล้ว
ตอนนี้สิงห์ก็ล้มไปเยอะนะครับ
อืม
สิงห์ก็นอนรับทราบไปประมาณ
เออ
หลาย เยอะอยู่ครับ
หมดสิงไปเยอะแล้วแผนกกำจัดสิง
เรื่องกินอะไร ไหน
จกหน้าใหม่ก็ใสๆบ่ทันติดฟิล์ม
คนเยอะไหม มีคนเยอะ
ไม่ได้เล่นหรอก
ทำไม
แต่เป็นหนึ่งเล่นแป๊บเดียวก็คือ มองไปเห็นผ้าอนามัยคน
ก็ด้านหน้าเป็นเต็นท์รถครับ
อะไรที่ไหน
ของเสี่ยหมี
อยู่ห้วยอยู่ห้วยค่ะ
กันไหมมันลอยมา
มีรถสไลด์ด้วยครับ
เดี๋ยวเองจะมาดมนะ
สองคัน
เอาทุกอย่างครับ
สนใจก็
อ๋อ
ติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ครับ อภิชาติ ชัยชนะ
ชัยชนะ
โฆษณาอีกแล้ว
บริ
คุณภาพครับ
บริการรถสไลด์
ยี่สิบห้าชั่วโมง
ยี่สิบห้าชั่วโมงเลย โอ้โห
ไม่หลับไม่นอน
<laughs>
เอามาอีกสองตัว
บอกลูกรุดอยู่ห้องแอร์ยังออกมาข้างนอก ลุงสูบบุหรี่มันไม่ดี ลุงนี่แหละลุงนี้แหละ
ก็ใส่กระจกก็เสร็จแล้วครับกำลังใส่หมวก
ให้อุ้ม
ส่วนอื่นก็กันชนก็เก็บไว้เคาะที่นี่ก่อน ไฟก็เดี๋ยวรอมาค่อยมาใส่อีกทีนึง
มามามาลุงนี้อุ้มมาลุงอุ้มได้อยู่
เดี๋ยวพนึงติดต่อจาก
รถก็ยังทำงานได้
อุ้มก่อนแป๊บนึง
เออเป็นหนึ่งอุ้มไปก่อนลูก ไปจะเป็นหน่อย อะไรอ๋อ
ก็ประมาณนี้ครับผม
แล้วทุกคน
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
อ๋อเออ